เป็นความดันสูง แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด มีอาการปวดที่หน้าอกเนี่ย หมอก็เลยนัดเลยว่าอีก 2 วันนะมาแอดมิดไอ้เราก็กลัวสิ เดี๋ยวไปกลับไปบ้านคิดดูก่อนนะกำลังรอหมออยู่ก็เจอคุณดวงจันทร์เขาก็คุยกับลูกน้องที่ไปด้วยกันว่าเขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาก็มีตัวช่วย เขาเป็นมาตั้งหลายปีแล้ว เราก็สนใจว่าเป็นอะไร ก็เลยมารู้จักกับตัวเซอร์นิตินนี้ ก็เลยสนใจมากก็เลยซื้อไปทาน ก็เลยทานตัวนี้มาก็ 1 ปีมาแล้ว ก็ดีขึ้นอาการก็ดีขึ้น ก็คิดว่าตัวนี้ก็มันเหมือนบำรุงอะตัวเสริมอาหารเข้าไป เพราะเราก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ทานจนถึงเดี๋ยวนี้ก็อาการก็ดีขึ้นก็ไม่มีปรากฏอะไรเลยนะ ตัวยาที่หมอให้มาเราก็ลดไปตั้งเยอะเลย ตอนนี้กินเหลืออยู่แค่ 3-4 ตัวเองอะก็เลยกินตัวนี้มาเรื่อยๆ ก็ดีใจที่ว่าพบกับดวงจันทร์นะคุณดวงจันทร์เขาแนะนำก็ดีใจที่ได้ตัวนี้มาช่วย